สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับโดยการเรียนรู้ที่2รักถิ่นรักไทยเทิดไท้องค์ราชันนะครับเนื้อหาที่เรียนคือรักไทยสถาบันหลักของชาติไทย เรียนเห็นรูปนี้นักเรียนก็ คงจะเข้าใจนะครับ ว่าเป็นรูปธงไตรรงค์ของไทยเรานะครับธงชาติไทยเรานะครับ ชาตินะครับชาติหมายถึงแผ่นดินที่มีประชาชนยึดครอง มีอาณาเขตที่แน่นอนมีการปกครองเป็นสัดส่วน มีผู้นำเป็นผู้ปกครองประเทศและประชาชนทั้งหมด โดยกฎหมายที่ประชาชนในชาตินั้นกำหนดขึ้นเช่นประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติของตนเองสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษเป็นเวลาช้านาน คนไทยทุกคนนะครับควรปฏิบัติตนเพื่อแสดงออกถึงความรักเคารพยึดมั่น เทิดทูนทั้งกายวาจาและใจซึ่งการแสดงออกนั้นทำได้หลายวิธีดังตัวอย่างนะครับ รักชาติด้วยการผลิตสินค้าไทยนะครับใช้สินค้าไทย เผยแพร่สินค้าไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้จักนะครับดูแลรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุ และสถา นสมบัติต่างๆของชาติไทยนะครับ ครับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับเป็นสถาบันหลักที่สำคัญของประเทศไทย คนไทยทุกคนควรปฏิบัติตนเพื่อแสดงออกถึงความรักเคารพยึดมั่น เทิดทูนทั้งกายวาจาและใจ ซึ่งการแสดงออกนั้นทำได้หลายวิธีเป็นต้นว่า แสดงความรักชาติด้วยการใช้สินค้าไทยดูแลรักษาโบราณสถานโบราณวัตถุ และสาธารณสมบัติปฏิบัติตนเป็น ศาสนิกชนที่ดีเทิดทูนพระมหากษัตริย์ด้วยการน้อมนำพระจริยวัตรและพระบรมราโชวาท มาใช้ในการดำเนินชีวิต เนื้อหาก็จบเพียงแค่นี้นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนนะครับจะทบทวนนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ คุณครูขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ